ชมรายการอโรคยาสามัญประจำบ้านนะครับนะฮะเมื่อกี้เราพูดกันค้างกันเรื่อง
เกี่ยวกับการถ่ายเนี่ยที่หมอเขาบอกนะ เขาบอกว่าให้สังเกตดู ว่าตอนเช้าเนี่ยถ้าหากว่าถ่ายออกมามันเหมือนอย่างกา ไอ้ทุ่นระเบิดนะ มันจะหลุดออกมาทีละก้อนตุ๋มตุ๋มเขาบอกให้สังเกตดูด้วยถ้ามันมีเสียงแล้วก็ตกไปในท่อไอ้ถังของเราเนี่ยนะ
ไม่ใช่มันโถชักโครก
ในชักโครกนะดังตุ๋มตุ๋มตุ๋มอย่างนี้เนี่ยเขาบอกว่าลำไส้เราจะไม่ดีแล้วใช่ปะ
ก็มีส่วนครับเพราะว่ามันเหมือนทำงานไม่ราบรื่น ก็บางคนเนี่ยลำไส้ไม่ดีเพราะว่ามีหินปูนไปเกาะตามลำไส้ได้ เนื่องจากว่ากินเดี๋ยวนี้คนกินพวกสัตว์ปีกคะน้าแตงกวากะหล่ำปีบรอกโคลีกินกันเยอะมากมันก็ไปเกิดหินปูนเกาะที่ลำไส้ เพราะฉะนั้นเวลาลำไส้มันจะบีบอุจจาระเนี่ยมันก็บีบไม่ค่อยได้ตรงไหนมันมีหินปูนมันก็
มันเลยออกไปก้อนๆมันก็บีบไอ้ลูกชิ้นเนี่ย
คือไม่มาเป็นแท่งสวยงาม มาเป็นทุ่นๆท่อนๆ
เป็นท่อนๆ
บางทีเป็นลูกๆ
เป็นลูกๆ
เม็ดๆคล้ายขี้แพะ
คล้ายๆขี้แพะอย่างนั้น
นั่นแหละ
แล้วกี้มีวิธีแก้ไงทางธรรมชาติบำบัด
ก็ต้องล้างหินปูนในลำไส้
ล้าง
เอาน้ำมะพร้าวอ่อนแล้วสันส้มลงไปแกว่ง 2-3 รอบ กินสัก10 วัน 15 วันมันจะล้างหินปูนพวกนี้ได้ หรือบางคนใช้วิธีสวนทวารน้ำมันก็กินนะกินพวกน้ำมันมะกอกผสมอะไรนะดีเกลือลงไปล้างเนี่ย คืออย่าทำเองนะครับต้องใช้แพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญ
นั่นสิมันจะยุ่งสิมันจะทำ
แต่ถ้าเราทำเองแบบชาวบ้านน้ำมะพร้าวอ่อนสันส้มลงไปแกว่ง 2-3 รอบ แล้วก็กินเรื่อยๆหินปูนพวกนี้ก็จะหลุดแล้วอาการปวดท้องก็หาย
อ๋อนี่มันไปเกี่ยวกับหินปูนใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่มันไปบีบทำให้มันออกมา
โอ้มันคล้ายเป็นนิ่วเลยก้อนนิ่วอยู่ในลำไส้อะน่ากลัวมากนะครับ
อันนี้น่ากลัวนะ
น่ากลัวเพราะมัน เกิดมันหลุดแล้วมันมีแผลมามันอาจจะกลายเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้
อ๋อ
ต้องใช้วิธีนี้น้ำมะพร้าวอ่อนกันแล้วไปค่อยๆละลายมันออก
ไปแซะมันออก
คือให้มันแตกตัวไงไม่ให้มันรวมกลุ่มกัน
อ๋อ
แล้วก็ไอโยเกิร์ตนี่ช่วยไม่ได้นะโยเกิร์ตน้ำมะนาว
โยเกิร์ตเนี่ยเป็นแกตัวไปเพิ่มจุลินทรีย์เฉยๆจุลินทรีย์มันอาจจะทำให้เกิดการระบายดีขึ้นแต่ว่าเอาหินปูนออกไม่ได้
เอาตอนนี้มีโทรศัพท์มาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ชื่ออะไรจ๊ะ
ค่ะชื่อพินรัตน์จินตนากูลค่ะ
โทรจากไหนเนี่ย
ค่ะอยู่ห้วยขวางกรุงเทพนี่เองนะคะ
อ๋อโอเคโอเคเชิญครับเชิญครับ
ค่ะ
อ่ะมีอะไรเชิญ
ค่ะค่ะคืออาการนิ้วล็อกเนี่ยก็ไปผ่าแล้วนะคะแล้วมันก็ยังไม่หายมันเป็นอักเสบเอ็นอักเสบที่ข้อมือขวาเนี่ยเป็นมาร่วม2 ปีแล้วค่ะ ก็ตอนนี้ก็ทานไอ้ อะไรปอกระบิดนะคะก็ต้มทานตาม
เดี๋ยวก่อนคุณไปเอาปอกระบิดรายการเราเนี่ยไม่เคยพูดเรื่องปอกระบิดเลยนะครับแล้วก็ไม่เคยเห็นด้วยกับการใช้ปอกระบิด
เพราะจบ เหรอคะ
ที่คุณนิ้วล็อกเนี่ยเพราะว่าคุณมีปัญหาไขมันในเลือดสูงปอกระบิดไม่ลดไขมันในเลือดนะครับมันไม่ใช่ยาครอบจักรวาลอย่างที่เขาโฆษณากัน
ค่ะ ค่ะ เหรอคะ
ปอกระบิดมีฤทธิ์แค่ลดน้ำตาลได้บ้างแต่ไม่ใช่ว่าไปลดไขมันในเลือดนะครับคุณมีไขมันในเลือดสูงคุณแค่ต้มกระเจี๊ยบพุทราจีนกินเป็นประจำ นะครับ
พุทธาจีนเหรอคะ
กระเจี๊ยบต้มกับพุทราจีนส่วนนิ้วล็อกเนี่ยแนะนำว่าคุณหาแหวนเงินใส่ตรงนิ้วกลางนะ
กระเจี๊ยบ
และการนิ้วล็อกก็หายแล้ว
นี่ก็ไปผ่ามาแล้วเนี่ย
ก็นี่ไงผ่าอีกสัก 2-3 เที่ยวก็ได้แล้วค่อยใส่
เฮ้ย
ผ่าไปหนเดียวแล้วค่ะ
อะไรอาจารย์ผ่าไม่ใช่บาทสองบาทนะ
คือถ้าไม่อยากผ่าอีกคุณหาแค่หาแหวนเงินหรือแหวนโลหะสีขาวเนี่ยใส่นิ้วกลางไว้อาการนิ้วล็อกก็หายแล้วไม่ใช่เรื่องใหญ่
แต่ตอนนี้มัน ค่ะ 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 มันข้อยังบวมอยู่นะคะก็ทุเลาแล้วแต่ยังบวมคือไปหาหมอหลายโรงพยาบาลแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็ว่า
ข้อบวมของคุณเนี่ยนะครับ
ค่ะเพราะว่ากรดยูริกสูง
มันเกิดจากคุณมีน้ำเหลืองเดี๋ยวก่อนนี่คุณฟังนี่ คุณจะเล่าให้หมดชั่วโมงเลยไง
ค่ะ ค่ะค่ะ
คือเรารู้ต้นเหตุแล้วไอ้ที่ข้อคุณบวมเนี่ยเกิดจากน้ำเหลืองคุณเสียเวลาคุณน้ำเหลืองเสียเนี่ยร่างกายมันเลยสั่งเม็ดเลือดขาวผิดพลาดมันสั่งเกินมาเม็ดเลือดขาวที่สั่งเกินมาเนี่ยจะมาอยู่ตามข้อทำให้ข้อคุณบวม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อาการข้อบวมอาจจะเกิดจากหินปูนก็ได้แต่ในรายของคุณไม่ใช่หินปูนนะครับมาจากน้ำเหลืองเสียมันสั่งเม็ดเลือดขาวผิดพลาดเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปแก้ไขด้วยการปรับน้ำเหลืองให้ดีนะครับหาใบคนทีมากินเนี่ยหนังสือ
ค่ะ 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 ค่ะ
คุณเขียนจดหมายขอหนังสือเล่มนี้มายังเอาไปอ่านจะได้รู้วิธีปรับน้ำเหลืองด้วยการกินใบคนที
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วข้อนิ้วของคุณบวมๆจะหาย ซึ่งมันไม่เกี่ยวข้อบวมคุณก็หาแหวนใส่ตรงปลายนิ้วก็ยังดีคุณจะได้ไม่นิ้วล็อก
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
ไม่ต้องดันให้ทะลุข้อหรอก
อ๋อมัน
นะแก้คนละเรื่อง
ค่ะ
นะแล้วก็ไปทำกระเจี๊ยบพุทราจีนกินเรื่อยๆไม่ให้มีไขมันในเลือดแล้วของคุณก็จะดีขึ้นแต่ข้อสำคัญอาการของคุณเนี่ยอย่าไปกินผลไม้สดนะครับเพราะจะทำให้หัวใจโต
ค่ะ อ๋อ
คุณชอบด้วยใช่ปะล่ะ
ฮะหัวใจโตเหรอ
ค่ะ
ใช่ครับ
ดีเหรอ
ไม่เป็นนะไม่เป็น
คนมีไขมันในเลือดเนี่ยกินผลไม้แล้วจะหัวใจโตคราวนี้คนชอบกินผลไม้เพราะคิดว่าผลไม้มันไม่มีมันไง
แล้ว อ๋อแกมาขยาย
ก็นึกว่า ดี
นะเอาเข้าใจเรื่องของคุณยัง
นึกว่าจะลดคอเลสเตอรอลได้ค่ะเข้าใจแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มีมาอีกก็เปล่า ถ้าไม่มีจะได้อ่านจดหมาย
ยังไม่มี จดหมายดีดี
มีเปล่า
ไม่มี
ไม่มีจะได้อ่านจดหมายให้ท่านได้ฟัง
อ่า อ่า
จดหมายมีมาบอกว่าฉันชื่อประพายพลศรี นามสกุลจริงก็คือคงอิน
ทำไมต้องมีจริงมีหลอกด้วย
ฮะ
นามสกุล
ก็ไม่รู้เขาเหรอ
เออเหรอเออ
เวลานี้อายุ58 ปี
ครับเป็นสาวน้อยแล้ว
สาวเหลือน้อยแล้ว
อยู่บ้าน 106/1 ม.2 ตำบลแหลม
แหลมอะไรไม่จะทู่แล้วนะ
เอาจังหวัดอะไรเลยดีกว่า
เอาจังหวัดก็ได้
ปะเหลียน
ภาคใต้
ปะเหลียนจังหวัดตรัง
ครับ
เขียนมาคุยกับคุณอาจารย์เรื่องโรค ที่เป็นอยู่ในขณะนี้โอ้ยมันแสนจะปวดเข่า
ครับ
ปวดกระดูกปวดหน้าแข้ง
โอ้โหปวดจริงๆ
ป วดปลายเท้า เส้นมันตึง ตึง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 
นี่อ่านถ้าเห็นภาพมันตึงจริงๆนะไม่ตึงหรอก
ตามขาทั้งหมดสองขานี่มันตึง ไปหมด เจ้าพระคุณเอ้ยท้องนี่มันอืด
ท้องตึงไหม
อย่างนี้ก็เข้าใจแล้วการที่ท้องอืดเนี่ยมันก็เกิดลม
ว่า ลม
ลมเนี่ยทำให้ปวดเมื่อยเนื้อตัวตึงตามเส้นตามอะไรได้
มันกระจายไปหมดเลยนะ
ก็แค่ขับลมซะก็หายแล้วหรืออย่าง
ไล่ลมไล่ลม
บางทีเกิดอาการบวม
ครับ
บางทีมันก็ดีนะ ฮะหมอให้ยามากิน ตอนนี้กินไปกินมามันอ้วนมาก
<laughs> ทำไมกิน
น้ำหนักมันขึ้นไปตั้ง93 กิโล เลยคิดมาก ตรองแล้วตรองอีกกลัวจะเป็นโรคอ้วนนอนก็เลยไม่ค่อยหลับ
คุณไม่ได้เป็นโรคอ้วน
พระอาจารย์เจ้าขาจะว่ายังไงพระเจ้าขา
เป็นโรคบวมลม
บวมลม
บวมลมครับลมมันดันทั้งตัวตกน้ำไม่จมอ่ะมีประโยชน์กันนะ
อะไร
ทำตาม
ไปทะเลไม่ต้องพกไอ้ชูชีพนะ
ครับ
แล้วก็อย่างไรขอให้อาจารย์แก้ปัญหาอาจารย์แก้ให้แล้ว
แต่บวมลมเนี่ยมันมีต้นเหตุจากหลายอาการบางคนกระดูกหลังกดทับเส้นกระบวมลมได้บางคนเนี่ยมีปัญหา อุจจาระมันไม่ขับถ่ายขับถ่ายไม่สมบูรณ์อย่างที่เราคุยกันไปตั้งแต่ต้นเนี่ยก็บวมลมได้ หรือบางทีคุณมีนิ่วในลำไส้ใหญ่มีหินปูนเกาะก็บวมลมได้นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งคุณกินสมุนไพรที่มันมียาสมุนไพรของจีนของไทยอะไรที่มันมีสารหนู แล้วกินผงชูรสไปด้วย
อ้าว
อันนี้จะบวมลมอึดทึดเลย
บวมอีกเหรอ
ครับคนอีสานเป็นกันเยอะนะครับ
แล้วทำไง
ก็ คุณอยู่ทางใต้เนี่ยการกินขมิ้นชัน มันจะลดการสะสมของสารหนูในลำไส้ได้ แล้วกินผงชูรสก็จะไม่เป็นไรแล้ว นะครับ
ทีนี้เขาบอกมาว่า เวลานี้เนี่ยนะครับมันมีปัญหาเกิดขึ้น ขอให้อาจารย์ช่วยบอกมาด้วย คืออาจารย์เนี่ยบอกเรื่องยามาปลูกมาเป็นอย่างนี้
ครับ
ทีนี้ถ้าหากว่ามันหาซื้อยาแบบนั้นไม่ได้เนี่ย จะไปซื้อเป็นแคปซูลใช้ได้ไหม
ก็ยังสรุปไม่ได้ผมก็ไม่รู้ว่าใครผลิต
เฮ้อ
ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าใคร
เป็นเภสัชหรือเปล่าเป็นหมอเป็นอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้น่ากลัวมากมันเป็นกันเยอะแยะทำกันเองเยอะ
หรือจะซื้อที่ร้านยาสมุนไพร
หาหมอที่เป็นเภสัชหน่อยก็ดีนะ
อาจารย์คะ อยากจะได้หนังสือสูตรข้าวต้มค่ะ
<laughs>
ลงท้ายนะ
ครับ
ถ้าอาจารย์ให้2 เล่มก็จะดีนะคะ ว่าไง
แกยังบวมลมหายอ่ะ
ผมเนี่ยผมอยากจะให้ทุกเล่มแหละ ถ้ามีตังค์แต่ว่าอันนี้มันเป็นการอะไรนะ เขาเรียกอภินันทนาการมาจากสำนักพิมพ์แล้วเขามีกติกาว่าให้ฉบับละ1เล่ม นะครับพอก็ต้องเสียค่าจัดส่งเหมือนคุณส่งจดหมายคุณก็เสียค่าส่ง
เอาละได้เล่มเดียวก็ดี
แล้วคราวหน้าเขียนมาใหม่
ขอให้ได้เถิด
คือเหมือนกับว่าเราก็ยังมีเพื่อนพ้องน้องที่ให้ความอบอุ่นยังมีเขาเรียกไปมาหาสู่
เขียนมาใหม่สักเล่มก็ไม่เป็นไร
ใช่ครับ
ก็ อาจารย์ทั้งสามขอให้อายุยืนยาวนะคะจะ
เดี๋ยวคนนี้ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงถ้าผมจะขอลูกสาวให้ลูกชายผมขอทั้งสองคนเลยได้ป่ะ
อ้าว ก็ขอที่เอาสองคนมันได้ไหมเปล่า
เอาทีหนังสือยังขอสองเล่มได้เลย
โอ้โห
ผมว่า อาจารย์อายุ58นี่นะคงไม่มีสองแล้วมีสามอาจารย์จะ
โอ้โห
เอาแค่สอง
ขอหมดไหม
<laughs> เอาแค่สอง
ไม่เอาสามเลย
ไม่เอา
สองไม่ได้นะ
ทำไมครับ
อ้าว
ไอ้คนเล็กมา
เดี๋ยวมันก็ตีกันนะที
ไม่คนเล็กเพิ่ง4 ขวบอ่ะ เอามาด้วยเหรอ
อาจารย์เอาหมดละ เด็กเล็กเอาหมด ใช่ไหมจากคุณประภัยเขาเขียนมา
ครับ
รายการอโรคยาเนี่ยแม่ชอบที่สุด ตอนช่วงแรกเนี่ยไม่ค่อยได้ดูเลย
อ้าวไปไหนอ่ะ
เพราะไม่ทราบด้วย
อ๋อ
ชอบดูแต่การ์ตูนปะโถไป
<laughs> อายุ58 นี่นะ
แม่ดูการ์ตูน
ชอบดูแค่
อายุ58แกคลายเครียดแกคลายเครียด
โอ้ อาจารย์เอ้ย
ไม่ดูเป็นเพื่อนหลาน คือเลี้ยงหลานอยู่ไงหลานดูการ์ตูนแก
ใช่ใช่ใช่
อายุ 58ดูการ์ตูน
ก็ดูด้วย ผมยังดูเลยถ้าหลานดูผมจะไปแย่งมันดูทีวีได้ไง
ใช่ แย่งมาไม่ได้นะมันไม่ยอมมันนะ
มันยึดรีโมทอ่ะ
ยึดเลยเหรอ
<laughs> ยึด
โอ้โห
นี่ก็เป็นจดหมายที่เขียนมานะครับเรียนให้ท่านได้ทราบว่า
ครับ ก็ได้เล่มเดียว
ส่งไปให้เล่มเดียว
เล่มเดียวนะครับ
ดูหลานการ์ตูน
แล้ววันหลังเขียนมาใหม่จะได้แบบคิดถึงกันเรื่อยๆ
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ครับ
ถ้าช่องสองได้ดูแน่อะไรก็ไม่รู้ช่องสอง
เอาเขาดูหลายช่องกันสิ
อ๋อดูช่องสามได้ดูรายการเราแน่
ทางใต้ทางใต้ ครับ
เอาตอนนี้ผมว่าไปดีกว่าเหอะ
หมดเวลานะ
หมดเวลาแล้ว ผมเก่งกาจ จงใจพระ
ผมประสานสินจารุครับ
ผมสุทธิวัฒน์คำภาครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
โลกาวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสา